ทางแม่น่ะไปเบิ่ง
กินยายังอะนะไปเบิ้งมา
แล้วเพิ่นท้วง
ไปหมู่ไปหมู่เด็ด
ไปโม
ชวนป้าไปเบิ้งไปเบิ้งเมื่อป้าว่ะคือว่าคิ้วแท้ว่ะ
อื ม
เออ
ได้ไปเบิ้งว่าผีน้ำเล่าน่ะร้ายนางนี่น่ะ
บ่น่ะ
ทางหมอเพิ่นท้วง
หมูตัวหนึงกับไก่ตัวหนึงไก่น่ะมาต้มโลด
อืมเตรียมไปถ่าเพิ่น
หมูน่ะชื่อหูชื่อหางมันนะหมูน่ะ
โอ้แล้วก็เว้าเอาเนาะ
แบบว่า แบบว่าบ่เอาเป็นตูเนาะเอาแบบพอแล้วฮีด
เออบ่เป็นโตแบบนี้
อื
นะ
ม
บัดนี้เดี๋ยวคันบ่เฮ็ดมันสิปั้นเบ้าอยู่นี้
โอ
เออบ่เว้ามามึงหนาวแตกโลดเนาะ
้ มะนาวแตกก็ได้บัด
มาแต่เบิ่งเมื่อคืนนี่
นี่
ย่านได้บัด
เบิ่งพอดีมืดชึ่มมัน
อืม
ขึ้นมาได้นะหมู
มะนาวแตกเนาะครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสตีฟสวัสดีสาวลาวอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ามาพบมาพ่อสตีฟในมื้อนี้สตีฟก็เดินทางมาหาอ่าน้องมะนาวเนาะหรือว่าน้องเต้าเนาะอ่าก็สิได้มาหาเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนเพิ่นเนาะเป็นที่เยี่ยมห้อยแล้วอ่าเดี๋ยวจังหน่อยก็สิขึ้นไปหาน้องเพิ่นเนาะโดย อ่าถ้าสติว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยโดยสบายดี
โดยสบายดี
น้องมะนาว
สบายดีน้องมะนาวสาวมะนาวเพิ่น
ทางสาวมะนาว
โดยอ่ะ
อ่า
สิวมันขึ้นลายบัดนี้
ชื่อคุณลาย
ลายแล้วบ่ได้เจอกันโดนโดดชิวขึ้นลายกว่าเก่า
อืม ชูก็สูงเน่าเลย
ฮะ
ใส่แล้วสบู่มะนาวกะใส่แล้วมันเฮงขึ้นกว่าเก่า
สูงเน่า
แห้งขึ้นกูเก่าวะแต่พวงแห้งหน้า
แม่น
เป็นเรื่องเนาะ
กูเก่าวะ
แม่นมายามใดก็ท่วงแต่สาวพวง
เอ้ยหาหนึ่ง
ฮะนี่สตีฟก็เอาของมาผากเนาะนี่
สติมีหยังเด้มื้อ่นี้
นี มีขวมีเนาะกับสติ๊ก
อืม
เพิ่นสั่งสติ๊กก็เลยเอาสติ๊กมาให้เพิ่น
ผัวมีไผเฮ็ดน่ะ
สตีฟได้เฮ็ดเอง
สติ เจ้าเฮ็ด
โอ้
สีมือสีมือ
เองบ่
ใจร้ายเด้อ
ข่อยได้ฮะ
ใจเด้อ
ชิมหน่อยสีมือเราแซ่บบ่
โดย
แซ่บบ่
<laughs>
ชิมเบิ่งเด้อ
มีอะไรบ่
ถ้าว่าบ่แซ่บก็เว้าตามความจริงเด้
บ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บเนาะ
<laughs>
แม่น
แซ่บก็ว่าแซ่บ
บ่เออแม่นแม่นความ
ขายบ่นะ
บ่แม่นว่า
แม่นเฮ็ดขายพร้อม
เก็บอะไรได้กินได้กิน
แล้วก็เฮ็ดเอามาให้เจ้าพร้อม โดย
เจ้าเอาไผไปกินนี่นะ
ว่าเยี่ยมไปหาเงินแต่บ่เห็นมันเหี่ยว
โอ
อ๋อน้อง้สาวจะบ่
น้องสาวบ่เด้เจ้าก็แย่งรูปแล้วนี่เด้ค่ะ
เพิ่นไปแล้ว
แม่นเนาะ
เจ้าก็เบิ่งแต่รูปเพิ่นแหล้วถ่าเนาะ
ใครก็ไม่ได้จริงไง
ฮะ
อ้าวจีกได้จีกถุง
มีแต่ว่าใคร
อ้าวขาย
ยางเนาะ
บ่ได้อันนี้
บ่ได้อีกบาทนี่จะซื้อมาให้เจ้าอย่างดีว่ะเบิ่งอยู่ห่ะ
งานได้เลยเด้
แม่นอยู่บ่สีแดงอะสีแดงเนาะ
เอาแว่นมายิงท่าดูค่ะ
เสื้อกระแดงเนาะ
ซบกันเลยนะ
ซบกระแดงมื้อนี้
เอาไปไม่ให้แน่นอกนะ
อ้าบรรยากาศก็ร้อนแฮงดีเนาะ
แม่น
อ่าสีงามเด้อสติ
ว้างามคักบ่ทาลองเบิ่งดู
สีคือจะทายบ่
บ่คนละสี
ของเราเราออกสีสมไหมของสาวติ
แม่นของข่อยบ่แม่นสีแดงของเจ้าเจ้ามักสีแดง
สีแดงเนาะ
ข่อยก็จัดไปเอาสีแดงมาให้เจ้าข่อยก็
น่าจะขาวอีดี
แดงเต็มที่ ขาวบ่นี่นะ
อืม
โอ้ยค่ะ
ขาวเนาะหน้าสติเนาะ
ขาวก็บ่ซ้ำหน้าเจ้าดอกข่อยว่า
หน้าอัน
แม่นนะนะ
หน้าชาวตีกับสาวพวงเลยค่ะ
เราไปแต่งอันนี้แล้ว
สติแล้วเนาะ
แม่นเราบ่ได้แต่ง
คือฮู้ว่าข่อยบ่แต่ง
เออ
<laughs> ถูกต้องบ่ได้แต่ง
ถูกต้องที่บ่ได้แต่ง
แบนแม่แน่
หน้าเอง
หน้า
แบนนะ
ถ้าแต่งก็คือสิงามอยู่เนาะ
จากพวกบ่มักแต่งเนาะ
ค่ะเฉพาะอังแต่งนี่โว้
งามกว่าสาวตีบจักบ่
งามกว่าเลยเฮ้ยอ้าเอามาเงินค่ะย่อง
<laughs> เอ้ยเนาะติดไว้ก่อนติดไว้ก่อน
มันเป็นแต่เอาอะไรชุบฮะ
อ่า
เราลองสติ๊กใหม่เด้
ลองมึงก่อนลองแล้วก็พอเด้อเอาไว้ทาอีกเด้อ
แม่นยังต้องทาหลายเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นสิทาหลายเด้
ไปอันยังทับกันมาบ่ฮู้ว่าสีใดงามแล้วติบ่
อืมพอบัดนี้เอาไว้บัดนี้อ่า
อืมพอเก็บไว้
ได้
ดมก็จะค่อยบาดนี่
อืม
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่มื้อนี้
กินก็บ่มีแนวกิน
เอ้า
เออแต่บ่มีหยังกินเนาะ
กินกันยังซะ
ตำบักแดงก็บ่แซ่บ
บ่แซ่บบ่คือว่าบ่แซ่บ
ตำบักแตงยังแซ่บเนาะซะบ่
ตำบ่แซ่บ
ไผตำน่ะ
ตื่น
เออแนวนั้น
บ่บ่ได้ตำเองก็เลยบ่แซ่บเนาะ
ดมมือ
เนี่ยเจ้าบ่ตำเฮ้ย
คำว่าเขาเจ้าเอาเครื่องมาให้เจ้าตำเจ้าสิตำบ่ตำเอง
ตำ
โอ
อืม้
มีบักหุ่งก็ซื้อบักหุ่งมาตำนี่แซ่บเลยเนาะ
เนาะ
แซ่บ
กินหลายคนเนาะ
กินยามเที่ยงเนาะเฮ้ยเต็งก็ยังมักเลยเฮ้ย
มันก็ยังคิดอยากอยู่ได้นี่นะ
เว้าเว้าเรื่องตามมาเลยเนาะ
แม่น
น้ำลายสะดวกกันแตก
<laughs>
ตัวไปเฮ็ดหยังบ้านมื้อบ้านชื่อนี่นะ
ไปใช่
แก่น้ำทางใต้บ่ใช่บ่ให้บ่
เห็นบ่
เห็นแล้ว
อืม
เจ้าไปใช้เจ้าคือเห็น
มาแต่โบสถ์ได้เห็น
เอาเพิ่นเห็นข่อยผมเด้ข่อยไปตักน้ำกินเด้
แม่น
โอ
เนาะ
้
เจ้ามาแต่ก็เหมือนมาแต่โบสถ์บ่
มาแต่โบสถ์
อืมเจ้า
มื้อนี้ได้จะไปเลย
เจ้าก็จื้อเนาะสิไปช่างสะพวงมื้อนี้วันคาน
วันอังคารบ่มื้อใดเพิ่นมาน่ะ
ปกติ
สะพวงนี่ก็วันอาทิตย์สะพวง
ไปแต่วันอาทิตย์เนาะ
โอ้วันอาทิตย์บ่โอ
มีแต่วันอาทิตย์
โดย้
เอาเพิ่นไปนั่นเพิ่นพ่อข่อยเด้
บ่เว้านำกันเลยอย่าซะบ่
มื้อนั้นเจ้าไปบุญบ่ข่อยเห็นทั้งสาวบุญตาพามาส่งมื้อนั้นแม่นบ่
ไป
สาวเมยพร้อมเนาะ
แม่นสาวเมยอืมเจ้าไปผู้เดียวบ่ตอนไปน่ะ
ไปนะไปผู้เดียว
อืมแล้วเพิ่นพาไปอืมกินเพอบ่หรือก๋วยเตี๋ยว
อืมกินกาว
เพิ่นพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ
นั่งงามๆได้กว่าเฮ้ย
เนาะ
ผู้บ่าวเห็นก็สิมักบ่แบบนี้เออ
<laughs>
มาก็มาเขาสิมาขออะไรวะ
โอ้
สิมาขออีกแล้ว
มาขอตลอดมื้อใดเด้
สิมาขอ
จักมื้อใด
ยินข่าวแต่มาขอเนาะจักมื้อใด
บอกข่าวนี่เด้อมาขอกันเด้อ
เท่าไหร่พุ่นเด้เนาะ
สิได้มาผูกแขนให้ติ
แม่นส่งข่าวได้เนาะ
ส่งข่าวให้เด้อ
มื้อนี้นั่น
สิมาเป็นแม่ครัวให้นี่
มื้ออื่นเพิ่นสิมาตัด
ตัดหยัง
ตัดผีออก
เอ้าคือว่านั่น
เพิ่นว่าผีอยู่นำเรานี่น่ะ
เออเอาบ่นี่สิย้านแท้เนาะ
เว้า เว้าเป็นตาย้านแท้
ก็ให้ข่อยย้าน
เว้า
ย้านได้สิ
แท้
ให้เจ้าเฮาตกใจเด้อบาดนี้
แม่น
เว้าหยังมาข่อยฟัง
ว่าผีปอบผีหยังเลยฮักลงดินเพิ่นว่า
เออในนั้นซะบ่
อยู่ในตนตัวบ่
ไผท้วงน่ะ
หมอมาทวงคืนนี่
โอ
หมอทาง้ใด
หมอจักแต่บ้านใดแล้วขายหาไม้ยานี่ในนั่นน่ะ
เออเจ้าไปเบิ่ง
จักว่า
หรือว่าเพิ่นมาบ่
เพิ่นได้ไปเบิ่ง
หรือว่าไปเบิ่งบ่
เพิ่นสิมามื้ออื่น
เออ
เพิ่นสิมาหาเจ้ามื้ออื่นบ่
แม่น
บ่หั้นเด้
เพิ่นสิมาตัดเนาะ
อืม
เพิ่นท่วงแนวใดน่ะ
เพิ่นสิได้เรือนน้อย
อ๋อ
เพิ่นเฮ็ดเรือนน้อยให้
อ๋อ
กับมีกระตุ้นบ่ไปสั่งยานกับเรือนน้อย
อืม เพิ่นเว้าหะ
แม่น
เพิ่นก็ย้านแท้
อืม เจ้าก็
คนคนเขาลุกบ่เลย
เจ้าก็เว้าเป็นแต่ขนลุกเด้เนาะ
ว่ามาแล้วมะนาวข่อยแตกรถสะพวงไง
แม่น
อืม
แม่นแล้วบ้านเฮาเดี๋ยวนี้หลายเนาะหลายคนเป็นเนาะ
หลายบ่
หลาย
เจ้าคือหู
แม่นเลยนะ
มาข่อยคือหูหู
โอ้โหเด้เนาะ
เจ้าก็ฮู้บ่หลาย
ก็หลายพอหมอบอกว่าหลาย
พ่อหมอว่าหลายเพิ่นบอกเจ้าบ่
อืม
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 มันหาตามคนไปเรื่อย
นะ
คนตายโคก
ว่าเป็นตาย้านแท้
เว้าแต่ย้านก็เนาะ
บ่เอาเป็นตาย้านนะเพิ่นนะ
เนาะอืมเพิ่นสิมามื้ออื่นนี่
อืม
โดยเนาะเฮาก็ได้มาหาอ่าแม่เพิ่นเนาะถามแม่เพิ่นก่อนเนาะว่าแม่นี่รอบ่
คือได้ยินอันชาวนาเพิ่นว่าว่ายังหมอสิมาตัดบ่
ว่าสิมาบ่อื้อเนาะจักสิไปละมีผู้ไปรับเอาเพิ่นอยู่เราแหละ
อ๋อ
อืม
เพิ่นอยู่ซิ
เพิ่นอยู่บ้านได้หมอนะ
ซิโน
เซโน
มาขายนะขายเป็นนั่น
ขายยาใน
ยาที่แก้ปวดแก้เปียดว่านี่ว่า
พวกยาเออเพิ่นประกาศ
กลางกลาง
ขาย
คือนี่จังเออ
บ้านน่ะบ่จักบ่
เออ
เออ
โอ้เพิ่นว่าขายห้างไม้ห้างยาเนาะแม่เนาะ
โดย ทั้งทั้งแม่น่ะไปเบิ่ง
ขายยากินยายังอะนะไปเบิ่งมา
แล้วเพิ่นท้วง
ไปหมู่ไปหมู่เด้อ
ไปโม
ชวนป้าไปเบิ่งไปเบิ่งมาป้าว่ะคือว่าคิ้วแท้ว่ะ
อื ม
เออ
ได้ไปเบิ่งว่าผีนำเราน่ะหลายนางนี่น่ะว่ะ
โดย
อืม
สิไล่ผัวอยู่ผัวทางไกล
อ่า
เว้าเว้าง่ายกับเว้าง่ายผสมผสานกันเนาะหลายอย่างหลายแนว
อืม
หลายแนว
เพิ่นท่วงเองบ่น่ะ
ทั้งหมอ ทั้งหมอเพิ่นท้วง
หมูตัวหนึงกับไก่ตัวหนึงไก่น่ะมาต้มโลด
อืมเตรียมไปถ่าเพิ่น
หมูน่ะชื่อหูชื่อหางมันนะหมูน่ะ
โอ้แล้วก็เว้าเอาเนาะ
แบบว่า แบบว่าบ่เอาเป็นตูเนาะเอาแบบพอแล้วฮีด
เออบ่เป็นโตแบบ
อื
นะ
ม
บัดนี้เดี๋ยวคันบ่เฮ็ดมันสิปั้นเบ้าอยู่นี้
โอ
เออบ่เว้ามาหนาวแตกโลดข่อย
้ มะนาวแตกก็ได้บัด
มาแต่เบิ่งเมื่อคืนนี่
แม่
ย้านได้บัด
เบิ่งกันพอดีมืดชึ่มมัน
อืม
ขึ้นมาได้นะมื้อนี้
มะนาวแตกเนาะ
คือได้ยินอันสาวมะนาวเว้าเมื่อกี้ว่าคือว่าเพิ่นอยากได้เฮือนน้อยหยังบ่
เออ เฮ็ดเฮือนน้อยให้เพิ่นเฮ็ดรูปการ์ตูนนั่นเอาเพื่องเฮ็ดรูปการ์ตูนเฮ็ดรูปคนให้
เออเฮ็ดรูปปั้น
แต่ยัดเข้าหันเลยยัดเข้าเฮือนน้อยเพิ่นน่ะเพิ่นอยู่
อืม เว้าง่ายก็เปรียบว่าแบบให้เพิ่นอยู่เฮือนหั้นเนาะ
แม่น
เฮ็ดเพิ่นให้ให้ไปตั้งอยู่ไสน่ะ
อืม แต่ถ้าคันมีเหล้าก็ตั้งอยู่เหล้าพุ่นน่ะนี่บ่มีเหล้าก็สิเฮ็ดไปนำนี้แหละ
แบบว่าอันนั้นนะเจ้าที่เจ้าทาน
อื ม
แล้ว
มัน
โอ
เจ้าที่เจ้าทางปกปัก้รักษาแบบในเฮือนใน
อ๋อแบบ
ตั้งไม่คือแถวอันใหม่เด้
ซานน่ะบ่
โอ้ตั้งตั้ง
ตั้งไปตามเพื่อนน่ะ
อ๋อแม่น
เจ้าที่เนาะเว้าง่ายๆกะ
เว้าง่ายก็เจ้าที่เนาะผู้เฮือน
เจ้าที่เจ้า
แม่น
ให้เพิ่นได้ก็ยัง
ทางแม่น
เฮ็ดรูปหรือว่ากระตอกกระตุ้นเข้าไปยัดไว้ที่ว่าเฮือนน้อยเนาะแบบง่าย
ตุน
โดย
ก็เปรียบเพิ่นอยู่หั้นเนาะ
โดย
ก็ใช่เนี่ยนางนี่น่ะเช้าพุ่น
อืม
โอ้เพิ่น
น่ะ
โดยเฮาก็
เว้าบ่เพิ่นก็
เฮ็ดลองเบิ่งเนาะเทื่อ
เวลาเออเวลาเพิ่น
แม่น
มัน
เออ
คือมันเศร้าเนาะ
เซาก็มี
ดีมันเซา
บัดเวลาเพิ่นให้
เฮาก็
ก็มี
เพิ่นก็ให้เวลาหัวก็หัวเพิ่นน่ะเพิ่นก็เว้าดีไผก็ให้
อื ม แม่น
แต่เพิ่นเว้ามาก็แม่นเนาะ
คันตีก็ตี
เพิ่นเว้าน่ะถูก
แม่นเนาะ
คันเตะก็เตะ
เบิดเนาะ อื
จับนี่บ่มีอยู่คันได้ไปได้มื้อนี้ลุยละเอียดนี่ว่ะ
ม ห่าน
อืมแบบทางทางแม่ไปเบิ่งนี่แม่นั่นเพิ่นท้วงเองเพิ่นบ่
เพิ่นทวงเองเพิ่น
เออ
โอ้ มีแต่ว่าเจ้าไปเบิ่งแล
ไปเบิ่งน่ะท่านได้เว้านะว่าผูกว่ามัดน่ะมันบ่ท่านได้เว้า
ท่านเว้าหยังซับ โอ้
อืม
ว่าไปเบิ่งลูกแน่ว่าลูก
เพิ่นคือรู้เนาะ
เพิ่นก็ถือว่า
ลูก
เว้าง่าย
โอ๊ยมะนาวแตกเด้สะดวง
เป็นลูกหยังแน่ว่ะเออ
โอ้เนาะบ่ว่าหนาวแตกเด้อข้อยก็
ลูกเป็นลูกหยังลูกบ่ดีบ่เช้าว่ะมาเบิ่งว่ะ
อืม
เออแบบบัดนี้เพิ่น
โดย
อ่า
เบิ่งบัดนี้เพิ่นเบิ่งมาแล้วแม่นบัดนี้เนาะ
เพิ่นเบิ่ง เลยว่า แม่น
ทางแม่ยังบ่ได้
คือถูก
ถือเบิด
เว้าหยังติเพิ่นเว้าออกมาก่อนเนาะ
แม่น
นางนี่น่ะคนคนขาวแลงคนน่ะ
อืม
อ่า
อืมเนาะแม่นเด้อน่ะผิวเราเนาะ
ฮ่า ก็แม่นแต่ขาวแดงผิวเรา
ชี้ใส่กับหลานชี้ใส่อ้อนน่ะคนแบบนี้เพิ่นว่าอันนี้ก็หลานว่ะ
อืม
อื
ลูกน้องผู้นี้น่ะว่ะ
ม
เอาคนนี่หน้าใหญ่กว่าผู้นี้ว่ะหน้าใหญ่กว่าน้อง้
โอ
ก็แม่นอยู่เนาะ
เพิ่นเว้าหั้นติ
อันที่เพิ่นเว้ามาก็แม่แม่ก็ว่าถูกอยู่บ่
ว่าถูกอยู่
ถูกอยู่เนาะ
ถูกแหล้วเนาะ
เออ
อืมป้ามาจิกหลัง
ขนาดเราฟังก็ยังถูก
บัดนี้
มายังป้า
บัดนี้ก็
เออ อืม
เพิ่นจนยิกหลังบ่แม่
ป้าน่ะหยิกมันถือว่า
โอ
ถึกได้
้
ป้า
หั้นเนาะเพิ่นเว้ามาถึกได้เฮาแต่เฮานี่สิบ่ปากได้สติเบิ่ง
ถูกเนาะ ถูกแฮง
ได้เชียงไพ่
เฮาเฮาไปเบิ่งนี่
แม่นแม่นแม่น
เชียงหยังกันดีเพิ่นว่าเออ
คันเฮาไปเว้าเล่าไกลเพิ่นพังนี่ก็คือว่าได้เนาะ
เวลาเบิ่งก็
สิบ่
เพิ่นก็
เบิ่งคักแล้วว่ะ
คิ้วเนาะ
สิบ่คิ้วอันนี้เฮาเว้าว่าสิไปเบิ่งผู้นั้นผู้นี้เพิ่นก็สิเบิ่งเองเพิ่น
แม่น แม่นเราก็เว้าให้เพิ่นฟังนำเด็กน้อยเนาะเฉยๆเราก็เพิ่นก็สิท้วงเองเพิ่น
แม่น
นี่เช้าลูกผัวก็สิได้อยู่เพิ่นน่ะบ้านเฮานี่เขาบ่เอาบ้านเฮาตีว่าผีบ้าบ่มีเงินปกเงินปัว
โอ้ อื
คนอื่น
เออเนาะ
บ้าน
มเพิ่นบ่
บ้านอื่นไกลน่ะ
อื่น
บ้านอื่น
บ้านเออไกลก็ไกลดีเด้ไกลจนว่าบ่นั่นผู้ใดล่ะว่ะ
เพิ่นเว้าติ
เว้าง่ายแบบบ่ฮู้สนหยังพี่เลยเนาะ
แบบบ่ฮู้ชนผู้ว่าก็บ่จักว่าผู้นี้เป็นเอากัน
โอ้
เออๆ
บัดนี้
โดย
เพิ่นว่า
อืมเว้ามาบักนาวแตกอีกแล้วข้อยก็
ป๊าบักนาวข่อยสติเบิ่งแน่
สาวมะนาวได้ยินบ่ทางแม่เว้านะ
บักนาวแตก
อืมเอาเพิ่นเอาผัว
โอ้เนาะเราได้ยินสิเป็น้คือว่าเราก็ดีใจเนาะ
โอ ย
แม่
แม่นก็อยากให้เพิ่นดีเซาเนาะ
ว่าเราเฮ็ดไปแล้วก็มันดีมันเซาก็ถือว่าเราก็ดีเนาะ
โดย
เห็นดีนำ
ดีใจนำน้องเพิ่นเนาะ
เฮ็ดไปเนี่ยเนาะทางตาบ่
แม่นเฮ็ดไป
โดย
เห็นเนาะ
เฮ็ดทางตาบ่เห็น
มันก็เป็นมาเป็นปุ้มปุ้ยได้ล่ะเป็นมาแต่หึงนี่ล่ะว่ะ
อื
อืมมันปั้นเบ้าอยู่นี้เพิ่นน่ะ
ม เขาเจ้าท้วงติ
เว้าง่ายแบบเพิ่นอยู่กับเด้อเนาะอยู่แบบกับเนื้อที่กระโตเราเลยนะ
อยู่กับที่เนาะ
ก็อันนี้ก็เว้าง่ายๆก็เพิ่นเป็นหมอไสยศาสตร์นะเนาะแม่เนาะเพิ่นก็ท้วงเนาะ
แม่เราอะ
อืม
มันเทื่อแม่ไล่มันก็เตะแล้วมันก็ตี
เราเราถ่วงแล้วเนาะทางหมอเพิ่นก็
ตามันเบิ่งไว้นั่นน่ะเบิ่งคักคือชังนี่ว่ะ
แม่นทั้งสะดวกขึ้นมาแต่เทื่อที่แบบละเดี๋ยวเบิ่งสะดวกเป็นตาย้านซับ
เบิ่งค่ะ แนมเบิ่งแนมเบิ่งจนแบบว่าอยากลบพู้นแหล้วเนาะ
อือ
เทื่อมันโหลดหันโดดนี่ก็มันบ่ได้แม่นมันโดดดอกว่ะผีดอกว่ะ
อ่า
อื
อ่า
เออย้านแบบเว้า
ตามัน
ม
ง่าย
เบิ่งเพิ่
น้องนาวแตก
แบบมีแนว
นเดือด
อีกแล้ว
เข้าสิงเพิ่นเนาะเว้าแล้วเฮ็ดแบบเบิ่งเฮานะ
ตามันเดือดเพิ่นเดือด
ป๊าบัก
โอ
พี่
นาวข่อย้
ติแม่
แม่นแหละเวลาเจ้าเบิ่งข่อยก็เป็นตาย้านนำขึ้นมาแต่เทื่อน่ะ
เย็บตาบ่พับนะ
เทื่อเบิ่งก็หัวน่ะเทื่อบ่
ฮะ
เป็นนี่แหละ
อื้อเจ้าเดียวเบิ่งข่อยจึ้งแบบนี้
ตาบ่หวาน
ยัง
แบบ
เด้อเนาะ
เทื่อแข่งแดดตาเลงเบิดหน่วย
<laughs>
มันหะผีแห้งผี
โอ้
เฮ็ดไปเนาะเราก็ทางตาบ่เห็น
อยู่นำเออ
แบบเว้าง่ายๆก็เพิ่นท้วงว่ามีผีหลายบ่อยู่ในกระตนโตเพิ่นน่ะ
เว้าง่าย
ผีมีแต่ผีแล้วว่ะ
โอ
ผสมประสานกันได้ส้ติ
โดยอืมก็เว้า
มั่วสุมกันเบิดเลยเนาะ
เป็นตาย้านเนาะ
บาปเด้เนาะเราอะ
เนาะ
อืม
คนงามบ่งามแล้วว่ะ
อะเราก็ท่วงแล้วเนาะ
อ๋อมาตัวอีกแล้วโอ้ย
น่ะคนงามเราก็ยังท่วงจักถึกโลดน่ะอืม
จักอีกเนาะ โดย
เทื่อเขาว่าเอาข้าวมาให้กินแน่เอาข้าวให้กินเทื่อบ่กินน่ะให้แล้วว่ะของผีผีเฮ็ดใช่แล้วว่ะ
อืม
แม่นแล้วเนาะ
มันมีหลายกันเนาะหลายเจ้ามันมาหลายแบบเด้เนาะผู้
อืม
อืม
หนึ่งดีผู้หนึ่งบ่ดีเด้สาวพวงเอ้ยเปรียบง่าย
ทางแม่ก็เว้าไปประมาณทางแม่ก็ย้านนะนี่
เทื่อก็กินแล้วว่ะเทื่อก็บ่กินแล้วว่ะ
เปรียบง่ายสาวพวงแบบเอ่อคือเราเว้านี่ผสมประสานกัน
เอาคือนอนอยู่กลางคืนจังเทื่อก็นั่งนอนเบิ่งทัดเรือเรือมาแม่มันยับไปเพิ่นมันฮ้อนพี่ละปิ่นหัวมาใช่แม่ก็วายแข้งแม่
ย้านได้ซะบ่เนาะ
อ้าว
เวแข้ง
อ่า
ทางเจ้าก็แปลก
ตะกี้ว่า
อืม
เด้เนาะ
เพิ่นนอนบ่ได้นอนแหนะละมืนตาเบิ่งอยู่เบิ่งไปใช่ละ
อืม
ตักที่แล้วเบิ่งแม่กลางคืนก็ของว่ามันนอนได้เนาะ
แบบ คือแบบ
ทางแม่นอนอยู่เนาะทางแม่เนาะ
เฮาปิดไฟเป็นเฮาเบิ่งโทรทัศน์บัดนี้
อืมทางแม่เรานอน
แบบเบิ่งว่าบ่แม่นมันนอนมันเบิ่งอันนี้ว่ะ
เอาเฮียงกันเนาะ เบิ่งแม่พี่ติ
แค่แค่เบิ่งเจ้าติบังเนี่ย
อืม
แบบคือบ่แม่นคนนี่เนาะแนมไปแนมมาก็
คือบ่แม่นคนนี่แหละ
จนย้านได้ทางแม่ก็ดิ
อืม จนย้านจนย่ำหนีไปแล้วเนาะ
ยับไปอีกแน่มันฮ้อนนี่ว่ะ
อืม
อืม
บายเบิ่งชื่อบายก็คันสิบีบให้บีบให้แม่มัน
แม่น
บ่แม่นสิบายซื่อบ่
มึนมือมึนตีนนี่ว่ะ
พอมีแฮงเนาะพอได้บีบได้นวด
บ่บีบ บายชื่อเพิ่นบายชื่อสิเป็นจังเพิ่นน่ะ
อืมบายซื่อๆติ
เนาะ
บัดหมู่วายเพิ่นนี่น้อยหนึงน่ะโอ๊ยว่า
นี่ขี้เหนียมได้บ่
บ่ให้วายนะให้
อ่า
บ่ได้ติ
อืม
อืมแม่นบ่ทางแม่จะเว้าอ่า
ให้แพงก็บ่แพงแพงแม่ก็บ่
โอ้ยเนาะ
อืม
แพงช่าง
บัดเพิ่นบัดเพิ่นสั่งน่ะแพงอยู่บ่บัดนี้
แพงบ่บัดนี้น่ะ แพงแพงให้ชุมข่อยเบิ่งดูค่ะ
แพงแต่กลัวเจ้ากันเนาะ
อ้าวเข้ามายังบ่เห็นจักเทื่อเนาะ
ยังบ่เห็นเจ้าแพงแม่จักเทื่อติ
อื
อืม
ม
ตัด
กับเพิ่นก็นัดมื้ออื่นนี้เนาะแม่เนาะ
นัดมื้ออื่นตะกี้ว่ามื้อนี้มื้อนี้มันเป็นมันกับอันเฮือนผีตามันบ่ดีเพิ่นว่า
อืม โอ
อ๋
้
มื้อนี้
โดยโดย
อ
มันบ่ดีแล้วเพิ่นว่าไปขอผายไปขอผายมาแล้วแม่สิอันเอาผายกันเพิ่นว่าว่าสิไปขออันเฒ่าสินั่นไปขอตูบ่ได้บ่ได้บ่เอาอันนั้นเนาะของ
โดย อืม
อืมๆ
คนตายอะนะ
โดยโอ้เพิ่นเพิ่นบ่ให้เอาเนาะ
ๆเว้าง่าย เพิ่นนัดเป็นมื้ออื่นเนาะ
บ่ เป็นผู้อื่น
มื้อนี้เพิ่นว่าให้หา
ให้มันบิดมื้อนี้ซะเพิ่นว่า
อื
อืม
ม
เพิ่นมาเองบ่แม่คือให้เขาเจ้าไปรับเอาหรือว่าแนวใด
ละละให้ไปหับเอา
พ่อคือไอ้ถอนในของ
บอกไปที่ใช่ไหม
ไอ้ถอน
เดี๋ยวว่าไว้เครือแบบนั้น
ให้เจ้าจัดเตรียมหยังไว้ท่าเพิ่นมื้ออื่นเนาะมีไก่
ไก่ตัวหนึ่งมาต้มแล้วก็หมู
แล้วก็หมู
หมูนำโตแล้วว่ะเนาะ
เอาแต่ บ่กับ
อืม
เอาแต่หูหาง
หางกับหิงมันนะพอ
เออหูหาง
มันนั่นแหละ
มันเป็นยี่
มันเว้าฮีดฮีดไปซั่นชะพวงเลยแล้วก็มาเว้าเว้าง่ายนะเนาะ
แล้วก็เราเว้าเอา แม่น ว่าว่าหมูเป็นโตเราก็เว้าแบบนี้เอา
อืม
โดยโดย
หั้นนะพอเป็นฮีตเป็นคองเนาะแม่
แล้วก็ปลูกเฮือนให้อีกหลังหนึงเนาะ
โดย
เพิ่นอยากได้เฮือนแล้วก็ยังเฮ็ดเอากระตุ้นบ่ว่าง่ายเนาะฮุบ
อีกหลังหนึ่ง ตุน
กระตุ้นยัดเข้าเฮือน
ตะกี้พากันเบ้ากับป้าว่าป้าว่าเบ้าอยู่หันวาดนี่เว้ยหมูก็ไปปล่อยช่องอันตัวหนึงก็ขากินกับหันไก่กับตัวหนึงเลยหมูก็ไปปล่อยบ่แม่นตัวนั้นบ่แม่นแบบนั้นเพิ่นพังข่อย
อืม อืม
อืมอันนี้มีเฮือนเนาะ
เว้าพี่ล่ะ
อันนี้ปลูกเฮือนให้เพิ่นได้ชาวพวงเอ้ย
อันนี้บ่แม่นเป็นโตดอกหัว
อืมแบบว่ามีแต่หูแล้วก็หางตีนก็ได้เนาะ แล้วก็เราก็ฮ้องว่า
อืม
เวลาอยากไล่อันนั้นได้นี่นั่นบ่ได้เว้าดอกว่า
หมูตัวหนึ่ง
คนอยากไล่เห็นว่า ไปหาเราหันเรานี่นำของหมู่นั่นอยากไล่
แล้วเว้าเนาะแล้วท่วง
อืม
อืมเฮ้บ่แม่นมันเอาดอกผีแล้วว่ะ
แล้วเนาะหมอ
โอ้เพิ่นเว้าถูกเนาะเพิ่นเว้ากันเนาะแม่
อ่า
มันโดดเฮือนนี่เขาว่าว่าบ่เจ็บบ่เจ็บจังโดดยนต์
อ่า
เออ
คันไผบ่ลองก็โดดบ่ได้เบาเบา
ของว่า
ก็เฮาสะพวงลงโหลดบ่รู้จังไหน
แข้งหักซะบ่
ข่อยยอมแล้ว
มัน
<laughs>
ต่าง
โดด
ยอม
<laughs> ข่อยย้านได้
ต่างอัน
ใน
ข่อยน่ะ
ต่างน้องมะนาวไว้เนาะ
หัวมัน มันได้สิไปฮักมันโดดมัน
แต่ว่ายุ่นดอก
ผีผู้พามันโดดผู้ว่าเพิ่นก็เบิ่งอยู่หัวเนาะ
ของของว่าบ่แม่นคนเนาะ
เพิ่นก็เบิ่งอยู่หัว
แม่น
อืมเพิ่นก็จักอยู่เนาะ
โดย
เอาง่ายกับผู้เพิ่นอยู่นำอยู่ล่างเพิ่นเด้เนาะ
เพิ่นสิงอยู่หั้นแหละเนาะ
พาโหลดเป็นสิ่งอยู่น่ะเนาะ
แบบวนเวียนอยู่นะเว้าง่ายๆก็เนาะ
แม่นๆที่ว่าโหลดน่ะบ่แม่นเราสัตว์สติ
มันออกมันเข้าอยู่นะบัดเวลา
แม
เว้ย
มันดีนำแม่นำหยังก็บัดเวลาเพิ่นออกแล้ววะเนาะ
่น สงสัยสิแม่นเนาะแม่เนาะ
บัด
ตอนที่เพิ่นดี
ที่น้อง
เพราะว่าเฮาก็แปลกเนาะบัดปกติดีบ่ดีเนาะเป็นบางช่วงเด้ทางแม่เพิ่นก็คือสิสังเกตอยู่เบิ่ง
นะ โดย โดย
บัดดีนะแม่ก็ดีบัดร้ายก็ร้ายคือว่าเฮ็ดหยังตาเซ็งหยังใส่ได้เนาะเว้างานน่ะก็สิบ่แม่นน้องมะนาวแล้วเนาะ
ย้านเด้ แม่น
โอ้ยเว้ามาแล้วขนลุกดอกอะ
ขนลุกแล้วข้อยก็ได้
เบิ่ง
เห็นแม่เพิ่นเว้า
บ่ไปบ่มาเข้าไปแฮ่งไปย้านเขาเด้
<laughs> ลึกลับเข้าไปบ่
บ่ปั่น ปั่นบ่ปั่นบิ้วย่านเด้
เนาะย้านแหน่เนาะแม่เนาะ
เนาะ
ทั้งแม่ก็ยังย้าน
ผู้ผู้เราอยู่นำคุมื้อเนาะ
เออ
แต่มาสอนล่ามข้าวข่อยยังนาแตกโคเลยแม่เอ้ยเฮาก็
ว่าเป็นถอกเป็นทางติแม่ทางเที่ยวว่ะ
แม่น เว้าง่ายก็มีหลายเนาะ
แม่น
มันเป็นมาแต่เฮิงเลยมันปุ้มปุ้ยอยู่แล้วอะ
อืม
สิหมุนชิงกันอยู่ได้เนาะ
ก็บาป นั่นแหละ
เปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกอยู่บ่จักเนาะแม่
จากมาทางไหนทางยาเนาะ
เอาสลับกันได้สติ
โดย โดย ของว่าหลายเนาะ
แม่น
ของว่าวนเวียนนำกระตนกระโตน้องเพิ่นหลาย
สากไพ่เบิ่งไพ่แต่วิทย์ก็สากว่าไง จับดูแล้วว่ะเสียงไพ่
แม่บ่เป็นคนจับน่ะ
จับขึ้นมา อืมนี่ได้เป็นจับ้
โอ
จับขึ้นชามใบเด้อแล้วว่ะ
อืม
จับขึ้นชามใบก็โอ้ยเราว่าถือว่าแต่ปุ้แต่ปุ้ยอีหลีนี่เราว่ะ
อืม
อืม
มันคือแมงขี้หายเนาะ
อืม
เออโดยๆๆ
โดย
ถือว่าแต่ปุกแต่ปุ้ยอีหลีเราว่ะ มันเป็นมาแล้วว่ะ อันนี้มันจะมาปั้นเบ้าอยู่น้ำนางนี่นะว่ะ
อืม
อ่า
อืมเว้าง่ายแหละปั้นเว้าเนาะ
เว้าก็
มันบ่ย้านเด้อ โอ้
อ้าวบัดเวลามันตีหมู่แม่มันยันยันแม่มันนั่นก็ตับตับปันบาคนเตมุย
ย อ่า
โอ้ยวะบ่หัวซัก
คือโศกกับมวยนี่ติบ่
เนาะ
ว่าสิติ
ทาจนวันเน่า <laughs> เพื่อสิใช้ไล่
แม่ก็บ่ได้เป็นปบบ่ว่า
โอ
ปุ๊บก็ยันมาเพิ่นไปเนาะมือ
้
อ๋อมื้อนั้นน่ะมื้อนั้นมื้อนั้นแม่ปล่อยบ่
มือห่อกระต้มมาได้ อืม ปล่อยไปโบสถ์เด้มาแต่
ออกจากโศก
โอ
โอ
โบสถ์แล้วบัด้
้โดยโดย
ไปดินได้ไม่เท่าชิมไปนั่งดินได้บัด เล่นไปดินเฮือนลุงคำก่อนเด้อว่ะไปก็ไปว่ะแม่ก็นำไปกับน้องไปเฮือน
โดย อื
เออ
ลุงคำแบบบ่เห็นไปเห็นอยู่ผู้บุญผู้
ม
อยู่บุญเด้
ประชา
เออ
มื้อนั้นเห็น
บุญตาบัดเห็นเห็นเพิ่นนุ่งเสื้ออันเดืองนั่น
เออเสื้อสีส้ม
โอ
แม่น
เห็นสาวบุญตา
้
เออ
กับสาวเมยมาส่งเด้เนาะ
แม่น เสมอ
เออ
เพิ่นพาไปกินเพอบ่
ชาวตาว่าคันเอื้อยบ่ห้องตัวสิไปใช้ไปดินบ้านพ่อหมอเพิ่นว่า
อ่า
บ้านพ่อหมอใช่เด้บาด
เออ
เนาะ
บ้านพีนพุ่นแหละเพิ่นเคยไปพุ่นแหละ
โอ้ โดยโดย
หมอปัวกี่แล้วปัวไล่ที่ออกกี่แล้ว
อืม
หมอทางใดอีกบาดนี้
อืม
มานะพูวันพี่นะ
อ่า
สิไปลิ้นทั้งพุ่นทั้งพี่อยู่บาดนี้เนาะเพิ่นก็ได้
เออนั่นแหละจังว่ายากนะ
ไกลบ่ไกลเจ้าสิย่างไปนี่
เมื่อยได้คนเดชจ้ะ
แหละซ้ำเนาะแต่ข่อยชุบข่อยนั่งอยู่เฮือนอยู่หยังก็ยังเอ้ามันง่ายเจ้าชุมพระเจ้าสิย่างไปพุ่นเพื่อชีวิตบ้านเฮาก็บ่แม่นง่าย
แม่น แม่น เนาะ
แม่นใกล้ๆเนาะ
ขี่รถน้ำพ่นได้ไป
ฮะ
จุดน้ำคนไข้บอกที่ย่านบ่จักคน
ขี่รถไป
แท้แล้วเขาเจ้าสิ
จักรถไฟรถยา
คำเขาเจ้าฮู้เจ้าใครอยู่ดอก
เออเทื่อคนอื่น
อืม
เอาเจ้าไปทางบ้านอื่นไกลยังก็แตกได้บัดนี้
จักทางมาดิ
แม่น
บางครั้ง
เจ้าก็ ผู้จบผู้งามจับดีห่วยเขาเอาไปเฮ็ดอะไร
แม่เขาว่า เห็นผู้สาวเลยเนาะ
แม่นเจ้าบ่ย้านบ่
แม่ยังหายากได้เขาขี่พาไปทางอื่น
ย้านได้ข่อยไปผู้เดียว
ฉันว่าคนรู้จักเจ้าน่ะใครเนาะเจ้ารู้จักเขาใคร
มันว่าเขาเจ้ามาส่งเนาะหรือว่าเขาเจ้าอั่นบอกแม่
บัดบ่เว้าบ่เว้านั่งก็ง่ำ
ปะเพิ่นบ่เว้านำแม่เนาะ นั่งซึงเบิ่งอยู่เด้น่ะ
นั่งซึ่งอยู่วัดเพิ่นบ่เว้าเพิ่นพังอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่น อยากนอนบ่
นอนนะบ่มื้อนี้
อยากนอนก็นอนซุมข่อยก็สิเมื่อ
อืม
นอนนะบ่มื้อนี้น่ะ
นอนได้เดียว
อ่า
อืมคือนอนหน่อยเดียว
อืม
บ่อยากนอนบ่
นอนบ่หลับบ่
คืนนี้เจ้านอนหลับอยู่บ่คืนนี้
รับอยู่
อืม
มีไผแน่มาหาเจ้ามันมาเล่นน้ำเจ้ามัน
มันจะไปกึม
อืมสาวกึม แล้วก็ไผอีก
วิชิตแต่ก็ตู้ค้ำ
อ๋อ
ตู้เด่น
อ๋อโดยๆๆ
เพิ่นมาแต่เช้าพู้นบ่
แต่เช้า
อืมเจ้าข่อยบ่ได้มาแต่เช้าพู้นยันว่าให้เจ้าพักผ่อนตอนบ่ายจั่งมาว่าพากันชวนกัน
แม่น
บ่ายวันนี้
โอ้บ่ายแล้วเดี๋ยวนี้เที่ยงเด้
บ่ายเที่ยงแล้วนี่นะ
จักหน่อยเลิกเรียนเด้
บ่ายเด้ เดินโรงเรียนเด้
แม่น นอนพักผ่อนซะเด้อบัด
แม่นให้เจ้าพักผ่อน
แม่นข้อยก็สิได้หยังเมื่อได้บัดนี้เนาะ
กลับก่อน แม่น
กลับก่อนมื้อหน้ามื้อในจึงสิมาหาเจ้าอีกเนาะสะพวงสะดวง
แม่น แม่นให้เจ้าพักผ่อน
สบายดีเด้อ
สบายดี
เช้าไวๆเด้อ
แม่น
สบายดีโดยสบายดีเด้อ
โอ้ยเนาะสติก็ได้ไปหาน้องมะนาวหรือว่าน้องเต้ามาเนาะไปทีมห้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าก็ได้ไปอ่าถามแม่เพิ่นหรือว่าโอ้ร่วมกับแม่เพิ่นเนาะแม่เพิ่นก็ว่าเออ ไปเบิ่งหมอมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็หมอเพิ่นก็ท้วง ท้วงว่าให้เฮ็ดอ่า ให้เฮ็ดอันเฮือนน้อยเนาะเฮือนน้อยให้เจ้าที่เจ้าทางแล้วก็กับ อัน อะไรหยังกินฮีดแบบ เอาหมูตัวหนึงอหย่างนี้แหละสติก็ได้ยินแม่เพิ่นว่าเนาะได้ยินอันมาคร่าวๆแล้วก็ต้มไก่ อ่าก็สิเป็นมื้ออื่นเช้าเนาะเพิ่นก็สิได้มาเฮ็ดให้เนาะ อ่าหมอเพิ่นก็สิมาเฮ็ดให้แม่เพิ่นเนาะ อ่าเป็นหมอไสยศาสตร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ท้วงเนาะว่าอ่ามีแต่วิญญาณแบบแนวบ่ดีแบบอ่าวนเวียนอยู่ในตัวน้องเพิ่นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นก็เลยให้เฮ็ดอันนี้คำเฮ็ดแล้วสิเซาเพิ่นว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าเฮาก็สิมาลุ้นกันเนาะว่า อ่าเฮ็ดไปแล้วน้องเพิ่นสิเซาหรือบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เป็นกำลังใจให้น้องมะนาวเพิ่นเนาะ สู้ๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่า อ่าไปลุ้นไปเบิ่งนำกันเนาะว่า อ่าน้องเพิ่นสิเซาหรือบ่เนาะหลังจากเฮ็ดอ่า อ่าที่หมอเพิ่นท้วงมาเนาะเฮ็ดไปแล้วนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้สติก็สิได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้สติเนาะเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะถ้าสติเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยสติก็ต้องขอขอบใจเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาชมคลิปสติเนาะแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะสติก็ต้องขอขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อโดย สบายดี